สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงโชคลาภครับ 16 พฤศจิกายน 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ขาวละออ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ ยาตีผลาแคปซูลของขาวละออสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะสมอไทย สมอพิเภกมะขามป้อม ผลไม้รสเปรี้ยวฝาด มีความขมนิดๆ หวานเป็นลมขมเป็นยา บำรุงธาตุบำรุงโลหิตนะก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะแขนงหนึ่งเลยนะ ตามตำรับยานะครับขาวละออช็อปครับขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com คือช่องทางทางการขายนะครับ สะดวกทางไหน ไปทางนั้นได้เลยนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ไม่ต้องกลัว คลิปนี้นี่เรามีสรุปมาให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวรอท้ายคลิปนะดูกันให้จบนะครับ เรามีสรุปแล้ว แต่นี้เราวิเคราะห์กันก่อนนะครับลัคนาราศีสิงห์ราศีธาตุไฟนะโอ้โหเด่นมากเลยอ่ะนะพระจันทร์กุมลักษ์ครับ นะโชคลาภเนี่ยเห็นไหม แล้วนี่ตรีโกณธาตุไฟ ราหูตรีโกณมาถึงเกตนี่ นะครับแล้วก็นี่มุมนี้ตรีโกณถึงกันนะสวย เพราะว่าวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันพุธ นะบริวารอายุเดชสีราหูเป็นสีเด่นเลยนะ ราหูและเชื่อมโยงถึงพระจันทร์เชื่อมลงโยงถึงพระเกศมุมนี้สวยนะ8 2 9เนี่ยถึงลัคนาท่าน นะเขาเรียกว่าดวงดาวที่มันโยงถึงตัวท่านเนี่ย ในงวดนี้มีประมาณนี้นะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รูปดวงดีนะได้รูปดวงสวยเลยเพราะว่าอังคารเนี่ยเขาย้ายวันที่16เลย ย้ายกลับจากมิถุนเข้าสู่พฤษภ นะครับย้ายกลับมิถุนเข้าสู่พฤษภนะครับ อังคารได้องค์เกณฑ์ครับนะลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีประเภทปัสสาวะราศีนะปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขาดาวอังคารได้อุดมเกณฑ์แล้วก็ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะครับปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วนะผ่องแผ้วเลยนะถึงแม้ว่าเขาจะย้ายแบบถอยหลังกลับก็ตามแต่แบบนี้เขาเรียกว่ามีอาการนะคือดาวพักมักจะมา ในงวดเนี้ย16 พฤศจิกาเนี่ย ดาวที่เขาเรียกว่าไต่เส้นเนี่ยนะคือดาวไต่เส้นเนี่ยก็คือหมายถึงอยู่คาบเกี่ยวระหว่างราศีเห็นไหมมีอังคารเห็นไหมอยู่บนเส้นราศีเลยเขาย้ายวันนั้นแหละย้ายวันที่16นะครับ พระจันทร์นี้ก็เกี่ยวเหมือนกันเห็นไหมเลยมันนิดเดียวมหัดเขาเรียกว่าอยู่ตรงทลิโทเลิกเนี่ยทับลัคนาท่านเพิ่งเข้านะครับเข้า อาทิตย์อีกอาทิตย์เนี่ยจะย้ายวันที่17นะฉะนั้น16เนี่ยเขาก็จ่อแล้วจะข้ามเส้นแล้วนะครับ เนี่ยจุดเนี้ยเรียกว่าประมาทไม่ได้นะ3 0เนี่ย0 3 1พวกนี้นะเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราสรุปไว้ให้แล้วนะไปดูตารางกันยาวๆได้ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็คือตอนนี้เราพิจารณาดวงดาวก่อนว่าดวงดาวไหนมีคุณภาพที่จะส่งผลดีต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันพุธบริวารอายุเดชสีดาวพฤหัสก็เป็นเดชนะมนตรีก็คือจันทร์เห็นไหมทั้งสีทั้งมนตรีเนี่ยถึงลัคนาท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาใช้ได้ แล้วดาวอังคารนั้นไซก็มาเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ในดวงชะตาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ดาวพุธดาวศุกร์สวยนะเพราะว่าวันพุธถูกไหมพุธศุกร์ เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำกันได้คู่อสีติธาตุ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวก็ นี่ก็อีกเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ต้องลองข้ามงวดดูบ้างนะครับ ลองมาหลายครั้งแล้วก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็คือเราไปดูวันที่1ธันวาบางที จะมาก่อน จะมาตั้งแต่วันที่16พฤศจิกาเป็นไปได้สูง วันที่1ธันวาเป็นวันพฤหัสบริวารอายุเดชสีดาวอาทิตย์เห็นไหมอาทิตย์ไต่เส้นเนี่ยอาทิตย์กำลังจะข้ามเส้นดูสวยงาม นะครับ ก็ ถือว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตานี่ใช้ได้นะในจังหวะของวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยถือว่าตำแหน่งดีซึ่งเราสรุปกันมาได้ดังนี้ครับ เลขมงคล นะ8กับ1นะครับ ราหูกับอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยคือดาวประจำตัวของท่านด้วยเป็นเลขมงคลแล้วอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมซ้ำด้วยทั้งอยู่ในชุดของมงคลแล้วก็มาแรง8 1เนี่ยเขาถึงกันเล็งกัน8 2ตีโกนกัน8 9ก็ตีโกนกันอย่างชุดที่แล้วเมื่อกี้นะเนี่ย8 2 9เนี่ยถึงกัน8 1 9ถึงกันนะ16ถ้าใครชอบเลข1ดาวประจำตัวนะก็คือพระอาทิตย์เนี่ย16 18 19ใช้ได้ครับนะ3ตัวก็เนี่ยเป็นชุดที่ดาวเขาเชื่อมโยงถึงกัน ลองพิจารณาดูนะครับทีนี้มาดูเลขสวยบ้างนะเลขสวยก็คือพฤหัสเป็นเกษตรไง นะพฤหัสเป็นเกษตรดาวศุกร์กับพุธเป็นไงคู่ธาตุน้ำนะคู่ธาตุน้ำดูดีเลยทีเดียวนะ ก็ลองพิจารณาดูว่าสวยเนี่ย ถือว่า ประมาณนี้นะ54 56 57 54นี่เล็งกันตีโกนกัน56ก็ตีโกนกัน57โยกกันนะ60เล็งกัน63เล็งกันนะ64นะร่วมกันอยู่กลุ่มกันนะครับ65ตรีโกณเนี่ยก็ลองดู40ก็เล็งนะชุดนี้ก็คือเลขที่ออกมาเนี่ยคือเราคำนวณจากดาวที่ถึงกัน นะถ้าดาวไม่ถึงกันเราก็จะเรียกว่า ไม่เขาเรียกว่า มันเยอะไปหมดอะถ้าดาวไม่ถึงกันมันก็0ถึง9นี้เราคัดมาเฉพาะที่มันเชื่อมโยงกันและถึงกันพลังเขาส่งพลังถึงกันนะครับ3ตัวก็เป็น564 503 643 603 604นี่ เป็นดาวที่ทำมุมถึงกัน ที่มาแรงก็อย่างที่บอกจะสังเกตดาวไต่เส้นทั้งนั้นเลย นะครับอังคารมฤตยูพระอาทิตย์เห็นไหม30เนี่ยอยู่ร่วมกันเลยนะครับ34เล็ง35โยกนะ37นะตรีโกณ38โยกนะ03เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็3ตัวก็เป็น301 304 306ซึ่งมันก็จะซ้ำกันอันไหนที่ซ้ำกันเราก็กลับกันนะถือว่าใช้ได้นะครับ3ชุดเนี่ยอันไหนที่มันพอซ้ำๆกันเนี่ยนะแหมมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูวันด้วยเนาะวันดีในการเสี่ยงโชคนะวันพุธครับวันพฤหัสวันจันทร์ก็คือวันที่เราซื้อ <laughs> นะเรียกว่ามันต้อง มีวิธีไหนที่มันจะทำให้มันดูดีต้องเอามาให้หมดนะวันพุธวันพฤหัสนะ ออกวันพุธนะ16พฤศจิกาไม่ใช่ไปซื้อวันพฤหัสที่17นะ <laughs> ไม่งั้นเป็นลุ้นงวดวันที่1เอานะ ก็ซื้อวันก่อนหน้าวันพฤหัสวันจันทร์ถือเป็นวันดีที่เรียกว่า ลองซื้อแล้วก็เสี่ยงโชคกันได้นะครับสีเสื้อครับนะสีเขียวสีเทาเงินนะส้มขาวเหลืองนะครับแต่ตรงนี้ต้องมีข้อแม้สักนิดนึงนะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเลี่ยงสีเขียวนะครับ เป็นสีอื่นแทน คนเกิดวันศุกร์เลี่ยงสีเทาสีเงิน นะเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทน คนเกิดวันอังคารเลี่ยงสีขาวสีเหลือง นะเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทนนอกนั้นคนที่เกิดวันอื่นได้หมดทุกสีชอบสีไหนใส่สีนั้น แต่สีที่เด่นที่สุดคือเทากับเงิน ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นสีเสื้อมงคลในวันนั้นถ้าเกิดว่าแหมบางท่านบอกใส่มันต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มอ่ะนะแดงแป๊ดเลยค่ะ เสื้อ ทำงานเสื้อยูนิฟอร์มของบริษัทที่ทำงานในแดงน้ำเงินอะไรอย่างนี้มาเลยนะก็ accessory ได้นะกระป๋องกระเป๋านะ อาจจะมีแค่เคล็ดลับในการกระเป๋าสตังค์นะกระเป๋าถือหรือใส่ ผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะเสริมเข้าไปตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับมาถึงเคล็ดลับครับ ทำบุญตักบาตรให้เกี่ยวพันกับจำนวนตัวเลข12นะ ทำก็ตักบาตรแล้วก็ อาจจะถวายปัจจัยสัก12 บาทได้นะครับหรือว่าทำบุญเดี๋ยวนี้ก็เปิดแอปง่ายๆเลยนะใครไม่มีเวลาตื่นเช้าไปตักบาตรก็เปิดแอปเลยนะ12 บาท นะสัก8แห่งนี่กำลังสวยนะ12 บาท8ที่โรงพยาบาลสัก4ที่วัดสัก4ที่แล้วแต่องค์กรการกุศลต่างๆที่ท่าน ชื่นชอบถูกชะตา ก็สามารถทำบุญด้วยจำนวน12 บาทหรือทำบุญ8 บาท12 แห่งนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับเป็นการคือเราทำบุญเราไม่ต้องดูว่ามากน้อยเราทำให้สม่ำเสมอ อันนี้จะเป็นมงคลกับชีวิตนะเพราะการทำบุญเนี่ยคือการยกระดับจิตใจใช่ไหมยกระดับจิตใจให้เราแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักเสียสละรู้จักให้ นะทำให้จิตใจเราสูงขึ้นเมื่อจิตใจเราสูงขึ้นเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แคปหน้าจอไว้นะ หรือถ้าแคปไม่ทันเดี๋ยวก็ดูย้อนกลับมานะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ นำมาฝากกันก็ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องห่วงนะถือว่าดวงชะตาเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะมีโชคครับพระจันทร์ทับลักษณ์เนี่ยแน่นอนถือว่าอันดับหนึ่งแล้วตีโกนถึงเนี่ยราหูดาวสีของวันใช้ได้เลยแล้วก็ดวงชะตาก็ดูดีนะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะครับตามที่แนะนำกันไปก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นไซนะ มีความเขาเรียกว่า โชคดี 16 พฤศจิกายน 2565 คิดสิ่งใดขอให้สมหวังครับเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านเลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ